ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะได้เดินทางนะคะมาที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตติดชายแดนนะคะ ทราบข่าวนะคะมากับอาจารย์สมจิตเด้อนะคะ วันนี้พามา หาแนวทางตัวเด็ดๆที่ว่า ฝันได้แล้วก็ไม่เคยพลาดนะคะ ท่านผู้ชมกับแม่ขาวนะคะ แอดมินมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปนะพูดคุยสนทนากับแม่ขาวด้วยกันเลยนะคะ ที่ว่า ให้แนวทางเลขแม่นนะคะ ท่านผู้ชมตามแอดมินไปเลยค่ะ
นี่คือกันนะมื้อนี้คือกันเนี่ยเอาเหล้า
แต่งตัวมาสวย
ค่ะ
มาบักหลายหนึ่ง
ขาวเด็ก
ค่ะ
เขาบอกว่า
ฝันว่ามีเด็กมาหา
จักสิเหลือหลายปานใดบุ
เด็กมาแล้วก็บอกว่า
ผู้ละคนเพิ่นว่าไปใช้แปลบุญนะ
อยากกินนม
อยากกินนม
เพิ่น
อยากกิน
พระตันเพิ่นเฮ็
จ้ะ
นม
ดบุญนะเนี่ยเพิ่นแปลบุญนะเพิ่น
ก็เอานมให้กินนะ
เว้าผิดเบิด
ค่ะ
อ๋อ
เว้าไม่เด้อบาดนี้พวกเว้าผิด
แม่ให้กินเองบ่คะ
ให้กินเองนี่แหละ
นั่น ไปใช้ไปกินพระตัน
เด็กนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะค่ะ
ไปกินบ้านแล้ว
ถอดเสื้อผ้ามันแบบ
เราห่อให้ถุงบักใหญ่เลยนี่ท้อกัน
มันจะไม่ให้เรารู้ชัดเด็กนะมันอ้วนมากเลยนะสมบูรณ์
กูไปเอามาสองรอบแล้ว
อืม
อื
เด็ก
ม อยากกินนม
อยากกินนม
แม่ก็ให้กิน
ให้กิน
อ๋อ
เออ
แล้วตี
มันน่าสิว่าจังสิเนาะ
อันนี้ เลขที่ได้จากความฝันของแม่นี่หรือว่าได้จุดธูปเอาครับเลข
ว่าแต่พวกว่าเพิ่นมาเอาบุญ
อันนี้เลขจุดธูปเด้อนี่เลขจุดธูป
มันจะไปกี่ตัวก็เป็นเบิด
เลขจุดธูป
7282 ใช่ไหมคะ
อ้วน
แต่แม่จุดธูปทีไรแม่ก็คือได้ทุกครั้งใช่ไหมคะแม่
ได้ทุกครั้ง
เบิ่งในพัดลมก็บ่หา
ค่ะ
แล้วแม่ตีความฝันว่ายังไงบัดนี้คะ
ให้มาฮ้อนเอามาทานนะ เดี๋ยวมานั่งยิ้มใส่เฮาอยู่นี่
ตีความฝันเด็กมัน แต่ก่อนหนูยังฝันว่าเห็นเขาออกลูกเนาะมันยังมี9559เนาะ
เดี๋ยวว่าจะรอบ่ค่อยเถอะ
อ๋องวด
อ๋อครับ
ทีนี้หอดพัดลม
นั้น
งวดที่ออกเมื่อกี้
โอ้จะอ๋องวด
959 อ๋อ
หนูให้เขา
บ่ได้ นอน
9559
ในบ้านนะ
อ๋อ
ถูกเต็มเลย
มาบอกไก่เด้อ
อืม
ฝันว่าเขาออกลูก
ที่เป็น 5995
ตีเป็น 5995
ก็
งวด
ให้
โกนงา
ที่ผ่านมา
เย็นแน่จักน้อยเถอะตัว
ก็ห้า เด็ก
โกนงา
จังว่าไผก็อยากได้แต่บุญ
โกนงาก็มีก็ตี 5995
ไม่ใช่
จ้ะใช่
หน้าบ่รอบุญบ่รอจักบาท
อันนี้ก็โกนเหมือนกันอีกแบบ
โกนก็เก้าเนอะใช่ไหม
เด็ก
ไปใส่เอาเบิด
คะ
อืม
งาก็คือห้า
จักได้หลายปานใด
เอากตีประมาณนี้เนาะ 9559
ไปใส่แล้วบุญบุญสนองพระประธาน
มัน มันอาจจะ
ส่วนที่ที่โสสอดแจ้งนี่บุญได้หลายตัวหมอ
มันอาจจะมาเลขตัวเดิมหรือเปล่า
ไปเด้อกูเห็นมาละดีดีเพิ่นว่า
เพราะหนูฝันเห็นเด็ก
ความฝัน
เพิ่นว่าคือได้เดี๋ยวนี้
อีกนะแต่เด็กมากินนมเนี่ย
เพราะว่า
เด็กคือมันมา
อืม
ไปใส่
กินนมเราอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็ไปดูแต่ไปกับมันก็ยิงแก้วไว้
เด็กมากินนม
ก็ไปอยู่บ้านอยู่ซอยแล้วก็บ้านก็ขอบ้านมาแล้วไงก่อนไปแล้วบ่ได้
แล้วแม่ตีว่ายังไงคะบัดนี้
มันก็มีแต่51
บดเลยนะ
51หรือเปล่า 52
ห้องใส่ผัว
5152
อันนี้คือตีจากความฝันเนาะค่ะ
ถ้าแป้งหน้าเขาบอก
ตีจากความฝัน
ค่ะ 7282นี่คือเป็นเลขธูป
ไปนั่งก่อนหมู ไฟเส้นเดียวก็บ่เอาก็เอาหลายแค่ละหมอไม่จะขังเราก็ดึงหา
เป็นเลขธูป
เลขทูปมีแค่สองตัวแม่ปกติสามตัวหรือว่าได้แค่นี้
นางคือเด้
ไอ้หนูเสียมซีซีได้14นะ
อืม
14
ค่ะ
นางแต่
ถ้าจะตีรวม
เซียมซี 14
เซียมซีน่ะ14
นั่งแต่ 4 โมงเช้า
จ้ะ
14
แล้ว
พุทโธ
ไอ้ตอนหนูมาจุดธูปครั้งแรกอะนะ
พุทโธ
ค่ะ
ธูปนั้นมันจะแตกเป็นสองดอกเงี้ย
เพลงคือเด้
ค่ะ
เพราะ
นั่งไปนั่งมาหมู่บ่เบิ่งบ่ได้บ่เบิ่งก็
มันหมดแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
มันไปกลาง
อื
อืม
ม
บัดนี้พาว่าเอาเด้อไม่ออก
เกิดแล้วมันแงกหัวมาเหมือนเลขเจ็ด
ค่ะ
เตรียมโตเด้อบัดนี้จะได้
เหมือนเลขเจ็ด
ใช่
สวดอิติปิโส
จะตีเป็นเลขเจ็ดนะ
ผู้ใดก็เสียงดีขน้อย
เกยหัว
เจ็ด
งอก
ค่ะ
แม่นอยู่บ่แม่นไปวัดไหนก็ไม่ที่เสียงขน้อยนั่นล่ะเป็นโต
72
เนี่ยเลขตัวนี้มันมา
เอาเด้อบัดนี้นิมนต์พาเข้าที่เด้อ
กิน เด็กก็ตี
กินเก้านมหนึ่ง
ขน้อย
ที่ถ้าภาษาเขมร
เก้าหนึ่ง
ญาติโยมเข้าประจำ
มันก็ตีได้หลายอย่างนะ
สี่เนาะ
ที่
จ้ะ
แต่ผู้หญิงฝันน่ะมันจะเป็นห้า
มันคือปวดเหี่ยวจะนอกกูบา
ผู้หญิงฝันเป็นห้า
ถ้าผู้ชายฝันนะมันจะเป็นเจ็ด
มันออกไปเหี่ยว
591 เหรอ
หมู่มานั่งน้ำกดเห็นฝ่ายหลาย
591
591
เส้นขอในเด้อยายเอ้ย
อันนี้คือตีความฝันใช่ไหมคะ
อ่ะตีเขียนไปเลย
เขาว่า
อ่ะเขียน
มาดึงไปแล้ว
591
ลงด้วยจ้ะ
บนเส้นเดียว
สามตัว
ฝัน
ดันปึ๊บ
591
59
มาหอดปึ๊บผู้ภาคแล้วที่ไปเลย
591 อันนี้เลขฝัน
เลขฝัน591
เลขธูปก็ 72 กับ 82
เบิดซ้ำเลยบุญเบิด เลือแต่อยากได้แต่
ค่ะ
จะได้
บุญแล้วไปหาปล่อยเขาอยู่น้ำวัด
ลงให้ FC ได้ดูกันนะเพื่อมีโชคลาภกันตรงนี้เนาะ
จะเป็นไผ่บุรุษภาเอง
บุญจะได้สัมพันธ์กัน591นะครับ
บ้าไม่ได้บุญหรอกแนวนั้น
วันนี้เสียงหลวงพ่อ
สามตัว
คนมีบุญ
เทศ
591
มาดิอยู่เงื่อนกันได้บุญได้บาดดิ
พอดีมาที่สถานที่เมืองลับแล
เออ951ใช่ไหมแม่เมื่อกี้
มันไม่ไปเฝ้าพระดิ
ใช่ใช่เก้า
951
ผู้ละก็เราก็จะวัดมาได้วัดอะไรวัดคือวัดทั่วเขาเรา
สามตัว 951
ใช่ง
เราบุกเขาวัดวัดไปได้
ง
จ้ะ
ไปก็ไม่เห็นอย่างหรอกไปคุย
อันนี้คือเลขฝัน
ฝันเขียน
นะคะตีก็
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นได้บุญ
ตีเลขฝัน
เขียนว่าฝัน
เด่นน่ะ
อืม
แต่เขาบอกแม่นนะเจ้าเนี่ย
ถ้าไปวัดได้บุญหมาเขาวัดมันก็ได้ทุกมุทุ
น้องเขาบอกแม่น
อ๋ออ๋อ
โตที่ฉัน
แม่นทุกงวดแหละ
แม่นทุกงวดอ๋อแม่
แม่นทุกงวด
เวลาเขาคุยกับแม่ชีเนี่ย
ขาว
โง่พระโลก
ทุกงวด
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคนมีบุญมาสิ
แล้วเราก็ไม่เคยซื้อ
ค่ะ
อ่ะเด้อแม่เด้อนี่
ยาก ผู้เฒ่าผู้มีบุญนั่นไปวัดนี่
สามตัว 591นะครับอ่ะ
ก็พาเขาเห็นเบิดเลย
มีแค่นี้สองตัวสามตัวเนาะ
บ่เว้าซื่อๆเลย
591นะครับ
ไอ้สบอกแล้วว่าพาเห็นไปแล้ว ก็ยังก็เห็นเบิด
เป็นเมือง
ปู
พอพาเขามามัดเอาเลยเลยบ่แบ่งหมู่อันนี้เท่าขี้โมก
แล้วก็ 82นี่ไปจุดที่ ในสำนักเนาะครับเนาะ
อ่า
ชอบ 72มาก
บุญ
ชอบ 72 นะครับ
แม่ชอบ 72 เป็นพิเศษ
บ่เครียดให้เมียบ่เครียดให้ผัว บ่ผิดกัน
ชอบ 72เป็นพิเศษ
บ้านคนมีบุญบ่เหตุ
72นี่หลวงปู่
เลขหลวงปู่ 72 บอกค่ะ
ผัวลูกขึ้นมาก็ต้องมาหนึ่งเขาเฮ็ดให้ลูกอ้อย
แม่น
เลขหลวงปู่
จะได้จะพูดจะไป
หลวงปู่เคย
72
แต่เท่าเขาบ่หนึ่งเรื่องก็บ่เบิด
กระซิบบ้างไหมครับ ท่านเคยกระซิบไหม
ผัวจะหายให้นั่นคือ
พลาดเอง
แต่ต้องตีให้ดีๆเนาะ
พี่กันเลยฮะ
อืมอืม
แต่ง่ายด้วยนะการที่หนูฝันนะตี
นี่เมียเฮ็ดบ่ถูก
ครับ
ได้ง่ายเลยเลข
ฟังไว้
ค่ะ
จ้ะ
ผู้ใดเฮ็ดจังสิ
ค่ะ
หนูบอกลักไหนต้องลักนั่นเลยนะ
เศร้านะ ปฏิบัติผัว
ค่ะ
มาแน่นอนเลย
ให้ดีสักวันจะไปปฏิบัติ
ค่ะมาแน่นอน
ไม่มีผิดพลาด
พระ
ค่ะมาแน่นอน
อืม
จะสิย่านพระบ่ฮัก
แต่วันนี้แม่ 72นะจ๊ะแม่ชอบ72
ผู้ใดว่าพระ
เป็นงวดแรกเนาะ
แม่ขาวเมืองลับแลนะ
บ่อยาก
แม่ขาวเมือง
คะ
ในตัวตอนมัน
ลับแลงวันนี้ติดตามเป็นงวดแรก
แม่บอกว่าถ้า
จ้ะ
มันบ่แม่นพระอิฐพระปูน
ติดตามจะถูกทุกงวดเดี๋ยวหนูจะ
ค่ะ
เด้อ
มาตาม
เดี๋ยวจะมาตามแม่ทุกงวดค่ะ
โอ้ย
ต้องตามคอยทุกงวดเจ้า
แต่ว่าแล้วเธอก็เป็นตาสร้าง
ค่ะ
จะได้ทุกงวด
เด็กไม่ยิ่งกัน
ค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
ก็บ่เบิดทุกคนดอก
โอ้เจ้าแม่มาเองแล้ว
ค่ะ งวดนี้งวดแรก
เจ้าแม่มาเอง
ตาม
จริงๆนะดัง
จ้ะ
เลขคอยมันมีถูกนะหลักมันมาแล้วมันได้ทุกงวด
ถ้าผู้ใดเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดให้พ่อ
ฟัง
เลยนะ
ให้แม่นำ
ให้ดีนะไม่ใช่
ค่ะ
ถ้าเจ้า
เขาแล้ว
เจ้ากรรมนายเวรนำผู้ละปอกแห้งด
ตีความฝันคอยได้เจ้าก็ยิ่งจะได้ถ้า
ี
ค่ะ
ปัญหาเขาให้คอยมาเนี่ยตีได้นะได้
อืม
เป็นบุญแก่
ที่ว่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ทุกงวด
เขาไปได้โต
ที่ว่ากินนมใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าอย่าง
กินนม
ถ้าฝันว่าเด็ก
เด็ก
นั่น
กินนม
บ้าน
แหละ
น้อยเด็ก
เฮานี่
ชัวร์เลยอ่ะ
น้อย
ที่เลขนะเขา
อาตมา
เด็กน้อย
มา
ก็ว่า
คนหนึ่ง
เด็ก
กุมารหรือเปล่า
เบิดบาทอยู่แล้วกี่ทีก็พ่อ
กุมารหรือเปล่า
ตัวอ้วนบึ๊บเลยไม่ใส่เสื้อผ้ามา
ก็แม่มัน
เดี๋ยว
นั่งนี่นอนตักเนี่ย
กุมารแหละ
ที่ตั้งแต่อยู่ผู้ใดเนี่ย
บอกหิวนมจังเลยหิวนมก็ให้
น่าจะมา
หรือว่าจังไง
และทีนี้
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
มีผู้หญิงมาสาม
ลูก
เมื่อวานก็
นะเด็กผู้
ยังว่าอยาก
ถามแม่ชีว่า
หญิงนะสวย
ได้แต่บุญรอหาบุญ
พระอ้วนๆเนี่ยเขาเรียกอะไรแล้วก็บอก
มาสามเด็กผู้หญิงอ่ะ
สั่ง
พระสังกัจจาย
โอ้ยอย่าอยู่ดี
ที่มาฟัง
พระสังกระจาย
แม่เด้อว่า จะร้อยมันคือทุนไปหรอก
หนูไม่รู้นะเนี่ย
นี่แหละปัญหาเขาให้ถ้าเจ้าตีได้ตัวนี้คือเจ้าได้เลยนะ
เป็นที่ยังไง ไม่ใครจะเขาบอกเลยนะ
ครับเด็กขอกินนม
อืม ต้องให้แม่แล้วตีให้
ไปหาหมอหมอก็ว่าโรค
ให้แม่ตีให้
แม่ได้
เขาก็
เขาตีให้
ตีแม่น
บ่ได้กลัวโรคที่ต้อง
เขาแม่นจริงเนี่ย
จ้ะ
จ้ะ
ไปลูก
แม่ตีได้แล้วเนาะ 5951เนาะแม่เนาะ
เขาแม่นจริงจัง ยอมเลยแหละ
มันก็เป็นนั่นแหล้วของเจ้าของ
นมหนึ่ง
ยอมเขา
เก้า
บ่เศร้า
เลยแหละยอมเขาเลยเรื่องไอ้ที่ว่าเขา
นม
นมมันหนึ่งอยู่แล้ว
ตีเลขแม่นเนี่ย
บัดป่วยเนี่ยก็จะ
ล่ะนม
เด็กก็หนึ่ง
หาพระ บัดอยู่เป็น
มันมีจะมีคนงานนะเขมรเขาเรียกห้านะ
ผัดบ่อยากหัวซา
จ้ะ
คนงานห้าไม่ใช่
ขันกราบพระขอศีล
ค่ะ
โกนเก้าก็ได้เนาะค่ะ
เจ้าพระเนี่ย
โกนเก้าก็ได้
บัดพระให้ก็ตัวพระอยู่บนปี
โอ้โกนเก้า
โคนเก้า
จะบุญบ่มีที่ไหนจะว่าเพิ่นป่วย
ก็เหมือนเมื่อกี้คอยฝันว่าเขาออกลูกมาน่ะ ลูกมา
หรือว่าจังได
ก็เขาก็ตีว่าเออโกนงาก็559แน่
เฮ้อ เอ้า
อ๋อ
ออก
ตัวเดียว
ก็คน
จริงๆ
ตัวเดียวด้วย
ที่บ้า
ค่ะ
โดโด
ตัวเดียวด้วยหนูไม่มีว่า ไม่เพี้ยนเลยนะเขามาให้แบบปัญหาอย่างนี้นะกับหนูนะไม่มีว่าไม่ได้เลยนะ
ผู้คือจะเห็นบุญอยู่นั่น คือตัวบ่เข้า
ครับ
ได้
อืม
ได้ทุกงวด
ได้ทุกงวด
ได้ทุกงวดก็คือแม่บอกว่าถ้าติดตามแม่คือได้ทุกงวดเนาะจ้ะ
บอกเอาศีลเพิ่นบ่เอา
จ้ะ
งวดนี้เป็นงวดแรกเดี๋ยวลูกๆจะมาติดตามแม่ตลอดจ้ะ
ถ้าบ่เอาศีลมันก็บ่มีบุญแล้ว ไปกับเวรอะไร
เราไม่ได้รับบางงวด
แต่ตรงนี้หนูเพิ่งมา
ผมยังมาอีก
แล้วเขาจะได้ขึ้นมาอีกหรือเปล่าแค่นั้น
จำศีลในงานเสร็จค่ะ
กับบุญยังบ่
งานอะไรนะแม่นะ
อยู่
เอาศีล
บอก
เขา
ข้างล่าง
งานนี้งานอะไรนะแม่งาน
ทำนาอยู่ข้างล่างอยู่ภู
อ๋ออยู่
อืม
สิงห์ห้วยติ๊กชูอ่ะ
เสียงดัง
งานรับตำแหน่งหลวงพ่อนี่แหละ
ห้วยติ๊กชู
ผู้ใดขาสัตว์
อยู่นู่นเลยเหรอ
ที่เป็นเจ้าวาดเนาะ
ฤดูเนี่ย
ใช่
จ้ะเจ้าอาวาส
เนี่ยโยมอุปถากไม่ชีแล้วนี่
ก็เลยเสียงท่านเทศดังนิดนึงเนาะ
เฒ่ามาแน่เขาก็บ่ท่วง
อยู่ห้วยทึกชูน
อุปถากอุปถัมภ์แม่ชีอยู่นะนี่
หนี้แล้วว่ะ
ต้องขอเบอร์โทร
ภูสิงห์นู่นนะ
ใช
แม่ไว้
บ่ว่าแต่
่
อยู่
ต้องขอเบอร์
ขาดได้พวก
บ้านอะไรน่ะ
โทรแม่เพราะ
กินก็เอาคือกัน
บ้านตะ
แม่ไม่ได้อยู่
อยู่ตะ
เมง
นี่ไปจ้ะ
เมง
อ๋อจะแม่งกับทางบ้านผ่านผมบ้าน
บ่โอ้ยแล้วบาด
แล้วบ้านเขาหาง่าย
เออ
บ้านตะเมง
หลังโดดเดี่ยวเดียว
ผมไป
เอาฟัง
ดาย
บ้าน
ไว้เบิด
อยู่กลางนานั่นแหละ
กันนอนไป
มี
เป็นแบบว่าเป็นร่างผู้ชาย
แม่ธรณีเพิ่นก็มักของหอม ใส่แป้งแน่ส่งให้ผู้ขาได้เด้อผู้ขาท่านขออุทิศให้
เป็นร่างผู้ชายแต่แบบเป็ นวิญญาณนะ
ก็เป็นห่มขาวเป็น
สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ผู้ขาบริโภค
ไม่ได้ห่มขาวอะไรมาหรอก
หรือเจ้ากรรมนายเวรกรรมใดเวร
ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาใช่ไหม
ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่เข้าไปหาเราแบบนี้เขาจะไม่ทำให้
ใดแต่ชาติใดๆก็ดี เอาโหสิกรรมเอาโหสิเวรให้ผู้ขาได้เด้
เรากลัว
เรากลัว
อสตุสตุอโหสิอโหสิเทศจนเบิดขัน
บางทีก็ฝันแบบ เหมือนกับเขามาหาหรือว่า
นี่พวกป่วยล่องเหตุตรงเด้อ
ผี สัมภเวสีนะมาขอส่วนบุญ
ค่ะ ค่ะ
สัมภเวสีเนาะ
ถ้าผู้ใดป่วยหนักๆ
ใช่
ก็เคยมี
เฮ็ดต่อกันโลด
เคยมี
2 เดือนเฮ็ดเทื่อนึง 2 เดือนเฮ็ดเทื่อนึงแต่
แบบเราจำศีลอย่างนี้
ค่ะ
ว่าเฮ็ดบุญ
ครับ
จำศีลบ่อยถ้าเราไม่มาบ่อยๆคือ
ให้เจ้ากรรมนายเวรก็บ่แม่นแต่ใส่บาตรกับกล้วยกับหน่วยแน่
ยังไงล่ะเขาดึงเรามาน่ะดึงเข้าวัด
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่โพดหลายแหละ
ไม่ต้องอยู่กับวัดปฏิบัติธรรมถึง
ดึง
ค่ะ
จะ
เฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรก็ต้อง
ได้ดีเนาะ
จ้า
ใช่ใช่
ข้าวสารหอมพริกกระเทียมปลาแดกปลาแห้ง
ถึงแม่ไม่ได้มาหาหลวงปู่ที่นี่หลวงปู่ก็ไปเข้าฝัน
ข้าวสารก็ 3 กิโล
ตามไปถึงบ้าน
แม่ ถึง
หอม
ใช่ไหมคะ
บ้าน
พริกก็ย่างละสองใส่
ค่ะ
ตามถึงบ้านเลย
ไปเลยปลาแดกกิโลนึง
บางทีหนูก็ฝันนะพญานาคอย่างนี้เขาอยู่กับหนูเขาก็ช่วยเหลือเรา
ปลาแห้ง 4 โต ผลไม้เก้าอย่างเสือบัก
ค่ะ
จะฝันเห็นพญานาคบ่อยคือเขาไปหา
กะแลงสินสลงพระขมาสารหมอน
ค่ะ
เงินใส่ไปที่ละ4,009 บาท
ถ้าฝันดีๆนะเขาบอกว่าคนดวงวันศุกร์น่ะ
ไปที่อีกละบาท
อืม
จะมีสิ่งดีๆแบบว่าเขาจะให้โชค
เบิ่งเนี่ย
ค่ะ
โยมก็วันศุกร์
ลอตเตอรี่หนูก็เคยถูก
บัดกินเขานั่นเลย
ค่ะ
นะ
แฟนก็วันศุกร์
บัด
เขาใส่
เขาก็
เจ้าของเบิ่ง
ซองสี
วันศุกร์
ละบาดนี่ถามเจ้าของ
ขาวมาให้
ค่ะ
ขึ้น
มากับ
แม่
เบิ่งละ
ใน
ดวงอ่ะ
ถ้า
อ๋อ
ความฝัน
สมมติ
แม่เกิด
บ่จ้ะ
ในความ
ว่าเขา
วันศุกร์
ฝันเขา
ต่ำหู
เนี่ยเขาเกิด
บอกแกะ
รถขาด
วันศุกร์
ดูในเลขอยู่ในนั้น
อ๋อค่ะ
พอแกะออกมาเลขหกตัวเลย
ไปหาตำรวจเสียวจักพัน
ค่ะ
เสียวจะพัน
ไปบอกเท่าแก่เขา
ถามเจ้าของคืนมึงที่เรา
คือตอนนั้นก็ไปทำอยู่ระยองเขาก็มาบอกเลข
คอยให้เจ้าเด้อ 10,000 ป้า
ค่ะ
หมูกูเด้
หนูก็ไปซื้อเลขตัวนี้มันมา
กูบ่
ค่ะ
ออกอีกแล้วนี่เลขหนูนะไอ้ 3443 เนี่ย
ยอม ตอบเป็นแสนทุน
แม่นบอก
อ๋อค่ะ
ใช่
เมื่อกี้เอาเปรียบเขาก็ได้บอกซ้ำ
ไประยองอ่ะ
ค่ะ
นี่ซื่อ
ก็เกือบถูกลอตเตอรี่อีก
บู๊คือหลายแถบว่า
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งบ่ค่ะ
ว่าท่านบ่ต้องเฮ็ดให้เจ้าไข่อยู่หันละ
ใช่รางวัลที่หนึ่งเลย
อืมจ้ะ
บ่ต้องอธิษฐานบ่ต้องเฮ็ดอันนี้บอกทางให้
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ผิดไป
จะเฮ็
เลย
กี่ตัวคะแม่
ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้ว
ไม่ผิดแบบว่ามันจะสลับตัวกันแค่
โตไผโตมัน
อ๋อสลับ
บ่เกี่ยวกัน
นั้นเอง
ตำแหน่งกัน
อ๋อ
สลับ
อยู่
ค่ะ
แต่รางวัล
ตำแหน่งกัน
อันนี้หน้าที่บอก
ที่หนึ่งหมดเลยมีทุกตัว
ใช่
เป็นรางวัลที่หนึ่ง
ก็ตอนนี้โตนอยู่ผู้ป่วยบ่เศร้าเห็นบ่
ค่ะค่ะ คือถ้าตามแม่นี่เข้าทุกงวดเนาะค่ะ
ไปสั่งบ่ไปบ่วัดบ่เจ็บขา
ฝากแม่เดิน
ไอ้
ตามเขาไว้เถอะ
ที่จิกซองนะเขาให้มา
ค่ะ
เขาไม่มีพลาดสักงวดหรอกเจ้า
ตรงๆเลยนะไม่
ค่ะ
ต้องกลับ
อ๋อไม่มี
อืมไม่มี
ไอ้ตอน
พลาด
บอกไม่
พลาด
นั้นเขามา
สักงวด
ชีตลอดเลย
กระซิบหู
ค่ะ
นั่น
หนูนะ
ไม่มีพลาด
อ๋อ
เขาบอก
สักงวด
จะว่าอยู่ได้ล่ะเอาว่าก็ว่าไปได้บ่
11 นะก็ซื้อก็ถูกเลย
หนึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ
11เลยไม่ต้องกลับ
จะว่าเรื่องบุรีเนี่ยคน
ค่ะ
แต่งวดนี้ยังไม่มีกระซิบแม่มีไหมไม่มียัง
เฮามันลืม ถ้าเฮ็ดบุญถูกต้องนั่น
ก็วันนี้ก็ฝันเห็นเด็กนะเขาให้
เด็ก
ฝันเห็นเด็กเนาะ
แห้งเฒ่าแห้งเฮ็ด
ไม่กระซิบแต่
ไม่กระซิบ
สิยัง
ฝัน
แต่
สบาย
กระซิบมาแล้วฝันเลย
ฝัน
บ่มี
ค่ะ
อ่า
คนป่วยเจ้าของ
ฝันเลย
ฝันก็มานอนกับแม่ชีนี่แหละ
บางครั้งก็จะมีกระซิบบาง ครั้งก็จะเป็นฝัน
ที่เขาฝันเนี่ยเขามานอน
เวที
บาง
กับแม่ชี
ก็ปล่อย
ครั้งก็จะเป็น
นี่แหละ
โลดเด้อ
ฝันบางครั้งเขาก็มาบอกในหู
อืม
ลองเฮ็ดเบิ่ง
เลย
ค่ะอ๋อ
อืมแต่งวดนี้ฝัน
เฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งที่หลังถ้ามันคือได้ล่ะ
ฝันแล้ว แต่ความฝันแม่ตีเป็น
อาตมาญาติแต่ว่าโอ๊ยไป
951 เนาะจ้ะ
ขับรถไปขับรถ
เก้า